สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีหมอนสำหรับ Camping ใครสาย Camping นะ อันนี้เป็นหมอนเป่าลม คือจะมีตัวบีบอยู่ตรงเนี้ย ราคาไม่เกินร้อยอ่ะ เราจำไม่ได้ประมาณ สี่ห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้ดูตรงนี้แล้วกัน ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ย แปะลิงก์ไว้ให้ด้วยข้างล่าง จะลองเข้าไปดูกันนะ ก็คือตัวเนี้ยมันใช้งานง่ายนะ ก็คือเวลาพับอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพับให้ดู รีดลมออกให้หมดอะเวลาเก็บอะ มันจะเหลืออันแค่นี้เองอะ เล็กมาก ก็คือมันจะมีจุกตรงนี้ เวลาใช้อะเราต้องปิดจุกตรงนี้ก่อนนะ คือถ้าเราไม่ใช้ตัวบีบตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถเป่าปากได้ อ่ะลองดูว่าเวลาบีบเนี่ย มันจะใช้เวลานานไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป่ากับปากอะคิดว่ายังไงก็เร็วกว่าอยู่แล้ว อ่ะ ปิดจุกตรงนี้นะ โอเค แน่นแล้วทุกคน ก็ปิดจุกตรงนี้ เพื่อกันลมออก ใช้เวลาไปหนึ่งนาที สามสิบสี่วินาที ก็ประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าเนาะหนึ่งอาทิว่าหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกัน ได้ละ คือตัวเนี้ยเราว่ามันจะเตี้ยไปนิดนึง มันจะเวลาเรานอนเห็นไหมจากที่สังเกตนะ มันจะแบบเหมือนระนาบไปกับตัว คือมันสำหรับแบบนอนได้อะนอนได้แต่ไม่ได้นอนดีหมายถึงว่าเวลานอนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะใครชอบหมอนสูง ใครชอบนอนตะแคงอาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครที่ชอบนอนหมอนเตี้ยหรือว่านอนระนาบไปกับพื้นได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะสูงกว่าพื้นนิดนึง มันทำให้เหมือน สันหลังกับเขาเรียกว่าอะไรสันหลังกับตรง หัวคอกระดูกคอเงี้ยเหมือนเหมือนตรงอ่ะ อ่ะก็จะไม่แบบถ้าเราไม่มีหมอนใช่ไหมเวลานอนหัวก็จะตกลงไป เราก็อาจจะปวดคอใช่ไหมเออ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันก็นอนได้อ่ะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่น้ำหนักเบา เดินป่าก็เอาไปได้นะ สายเดินป่าเอาไปได้ ประหยัดพื้นที่น้ำหนักเบาโอเคเลย อ่ะต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะเอาลมออกก่อน เดี๋ยวเราจะจับเวลาตอนเป่าปากนะใช้ตัวเนี้ยเป่าปาก ปิดรูตรงนี้เรียบร้อย กดลงไป เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วิ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ การเป่าปากอ่ะ มันจะเร็วกว่าอยู่แล้ว น่าจะประมาณ สามสิบ วินาทีก็ได้แล้ว เอาเป็นว่าสรุปเลย เป่าปากทำเวลาได้ดีกว่าตัวบีบ ส่วนเป่าปากเนี่ย ข้อเสียก็คือลมมันจะออกเวลาที่เราเป่าไปแล้วมันแน่นแล้วใช่ไหม ลมมันก็จะออกกว่าที่เราจะปิดตัวจุกเนี่ย อืมทำให้ก็ต้องมาบีบตัวเนี้ย เติมลมเข้าไปอยู่ดี ส่วนในตัวเนี้ย ข้อเสียอย่างเดียวเลย ไม่แขน สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่แขนนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ลำบากอะไรมาก ก็ตึงๆนิดนึง เหมือนถือต้องออกกำลังกายแล้วกัน โดยรวมแล้วก็คือราคาถูก น้ำหนักเบา ใช้งานง่าย สายเดินป่า สายแคมป์ ไม่อยากพกของเยอะ ใช้ได้เลย
Wow.